ถังเฉิน full team ล่ากระดูกวิญญาณ ตัวละครที่ใครหลายคนต่างเฝ้ารอหากลางเดือนนี้อาจจะได้เจอกัน เดี๋ยววันนี้ไปลอง test การใช้ให้ดูกันครับ กับทีมแบบ full แบบนี้ ลุยเลย เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ID Sunner นะขอบคุณน้องนะครับที่อุตส่าห์ให้ ID เนี่ยมา test การใช้เห็นว่าจารย์อยากจะลอง test ทีมถังเฉินนะครับ โดยตัวเองเนี่ยจารย์เองไม่มีถังเฉินนะเซิร์ฟเวอร์จีนก็เลยไม่มีโอกาสได้ test ได้ใช้มันแบบเต็มประสิทธิภาพมันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ full team เลย แต่อาจจะไม่ได้แบบ full team สุดๆนะ ส่วนใหญ่ตัวละครที่เขาเลือกเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยเปลี่ยนหัวอูเป็นหูเลน่าก็ได้ที่เหลือเนี่ยน่าจะเป็นตัวละคร basic อยู่แล้วสำหรับถังเฉินที่กำลังจะเข้า ไงก็ต้องมีป๋อไซซีนะครับ ไม่มีเนี่ยถือว่าไปไม่สุดจริงๆทางด้านถังเฉินนะครับใช้แหวนเป็น 2111 นะครับ แล้วก็เป็นแหวนแมงป่องแหวนทางด้านของแหวนเขียวนะครับ ที่ช่วยให้การใช้ damage เนี่ยมันยิ่งมีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นทางด้านของเรื่อง status นะครับ มันแล้วแต่คนจะเลือกอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแหวนที่เป็น damage นะครับ damage damage ถูกป่าวะเนี่ย แล้วก็ damage หรือว่า crit damage วะ 24% น่าจะเป็น crit damage มั้งนะครับ ก็ damage เกิน 100% ก็จะเป็นความสามารถทักษะที่ 2 สายนกนะครับ status เป็น damage เลย ตัวที่ 2 ครับ ถังซานก็จะเป็นอาวุธลับ 5 ดาวแดง อันนี้นะ ถังยี่หัวเนี่ยเอามาแทนเจี้ยงจูได้นะ ถ้าใครสามารถมีนะครับ เดี๋ยวจะลองเจี้ยงจูให้ก่อนรอบนึง แล้วลองถังยี่หัวให้ก่อนรอบนึง ซึ่งมันได้ใช้ทั้งคู่อะนะครับ ใครปั้นไว้เนี่ย ไงก็ได้ใช้อยู่แล้วนะ status เนี่ยจานกดเป็นที่เขาอัพมาส่วนใหญ่แล้วเป็นเลือดกับความเร็ว 2 อย่างนะครับ แหวนเป็น 1112 นะครับ basic เลยปอไซซีครับ 2111 หรือว่า 1111 ก็ได้นะครับ เป็นไว้สำหรับ debuff damage ให้กับถังเฉินนั่นเอง status นะครับ เป็นพลังจิตกับความเร็ว หัวอู่นะครับ จานจะไม่ได้เปลี่ยนจากเจ้าของ ID เขาทำไว้นะ 2111 นะครับ นี่เป็นแหวนเอาไว้ boost buff ละกัน แล้วก็จะเป็นทางด้านของน้องเซียงเซียงครับ 2221 ครับ แหวนก็จะเป็นแหวน buff นะ ความจริงแหวนนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น แหวนการโจมตีแบบปกติก็ได้นะครับ เพราะว่าแรงแค่2 turn แรก เปลี่ยนเป็นแหวนนี้ก็ได้ นี่แหวนนี้ การโจมตีปกติ เพราะว่าถังเฉินมันมีโอกาสตีปกติอยู่ status เป็นความเร็วนะครับ เราก็ได้ทีมแบบ full ของเรามาแล้วในระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะโอเคเลยมาเวลาพอดีเลย ได้ตีสายค้อนพอดีครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าถังเฉินเนี่ยเป็นตัวที่เราไม่สามารถ auto ทิ้งไว้ได้นะ ต้องคอยดูมันค่อนข้างจะตลอดเวลาเลยแหละ มันจะไม่เหมือนกับตัวอย่าง เบนจาม่า ไอเบนจาม่าน้องเสี่ยวอู่ใช่ไหมที่เราจะ auto ได้ไปเลย ไม่ต้องสนใจอะไรครับ auto ได้เลย แต่ตัวนี้ไม่ใช่แบบนั้นครับ เพราะว่าเราต้องคอยใช้ทักษะที่4เนี่ย ทักษะที่4เนี่ย กากบาทบนตัวศัตรูเอาไว้นะครับ ทักษะเนี้ย มันจะสะสม stack damage ระดับแสนปีบอกเลยว่า แรงทะลุทะลวงทิ่มแทงแน่นอนครับ เขาทำแหวนมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ จัดมาทั้งสองสายเลย ใครจะเล่นถังเฉินนะครับ แสนปีที่คิดจะมีเนี่ย นก3ด้วง3หรือว่าดก4ด้วง4เลยก็ได้ เพราะว่ามันใช้แหวนสลับกันในการเล่น อ่ะใกล้ถึงเวลาแล้ว อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเล่นด้วยมือก่อนนะครับ คือลำดับการเล่นมันก็จะประมาณโยน turn ให้ถังเฉินตลอด ไม่มีอะไรมากนะครับ หน้าที่ของเราคือการโยน turn ให้ถังเฉิน จะไม่รู้ว่าเขา auto ไว้แค่ไหนนะ อ่ะเรากดที่ตัวหลักครับ ถังเฉินเนี่ยเราต้องไอ้นี่ก่อนนะ วางทักษะ4ครับ นี่ครับกากบาทเห็นไหมกากบาทไปก่อนครับ หลังจากนั้นเรากดเป็นยิง ตัวที่อื่นๆเนี่ยเป็น buff แบบปกติเลยนะครับ สังเกตได้จากการใช้ แล้วก็ เจียงจูเนี่ยเอามาเป็น buff buff พอแล้ว ไม่รู้ตีแล้วมันลื่นหรือเปล่านะครับ ถังซานเนี่ยให้ใช้เป็นระเบิดลูกปลายนะครับ โอ้โห ดอกเดียว 2,300 เลยครับ บอกได้คำเดียวว่า แรงครับ 5,000 ไปแล้วครับ นี่แหละ ถ้าใครไม่มีเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ไทยบอกได้เลยว่าคุณจะพบกับอะไรที่ แตกต่างแน่นอนครับ 8,000 ไปแล้วครับ เนี่ยถังซานก็ปาระเบิดลูกปลายนะครับ ไม่ต้องยิง ถังซานเป็นตัวไม่ต้องเอามายิงอะไร นี่อันนี้ก็ตีแบบปกติครับ ไม่แน่ใจว่าภาพมันจะสะดุดหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองปรับกราฟิกลง ในด่านนี้มัน ค่อนข้างที่จะใช้คนเล่น เยอะนะครับ 12,000 ครับโหแค่นี้นี่ damage ก็ถือว่าสวยนะ อุ้ย ได้ตีซ้ำอีกทีครับ โยน turn มาอีกก็ 18,000 ไปสิ นี่มีเจียงจูคอยฮิวเลือดครับ กด ไม่ให้มัน buff ตัวเอง แล้วก็ นี่ครับ buff อีกรอบนึง buff แบบจัดเต็มยิงครับฟัน หัวอู่ก็ยิงปาระเบิดลูกปลายเป็น stack นะครับเป็น stack damage อย่างที่เราเคยพูดกันไว้ 40,000 แล้วครับ โอ้ ถือว่าเจ๋งมากๆนะ นี่เลย ยิงครับ เชือกไปอีกทีนึง เขาก็ตีเราแรงอยู่นะ เขาเวท74แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่า ทีมเราดีอะนะครับ แต่ถ้าเป็นหัวเดน่าแทนน้องหัวอู่จานว่า damage ดีกว่านี้ หัวหน้าเหมาะกว่า ถ้าหัวอู่จะเหมาะเนี่ยอาจจะต้องมีกายแท้วิญญาณยุทธ ถึงจะดูแบบ น่าจับมาเล่น นี่นะ boost เลยครับแล้วก็เปลี่ยนบ้างครับเอ้ยเดี๋ยว ลืมอ่ะหลายๆคนอาจจะท้วงมาในช่องแชทแล้วนะว่าจานครับจานไม่เปลี่ยนให้ถังเฉินใส่ตราตรงเท้าเขาเลยเห็นไหม นี่เป็นการดูว่าหลายๆคนดูช่องจานแล้วคุณข้ามคลิปจานหรือเปล่านะครับถ้ามีแชทนี้ขึ้นเนี่ยแปลว่าคุณเนี่ยดูช่องจานจริงๆแล้วนะเพราะว่า คุณมาทวงแล้วเอ้ยจาน ทำอย่างนี้ได้ไง เห็นไหมจานกากบาทต่อแล้ว เมื่อกี้สารภาพเลยว่าโมแต่โมครับ โมแต่โม ตอน stack เต็ม20นะครับ บอกเลยว่า เล่นกิจกรรมไหนก็มันครับแต่มันต้องคุมมือเนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอกว่ามันปล่อยไม่ได้ครับต้องคอยดูเนี่ยไอเนี้ยหมด2 turn เห็นไหมหมดแล้วเราต้องคอยกาให้ ต้องคอยกาให้เขา ไม่งั้นเดี๋ยวมันหายครับ ยิงครับ ระเบิดลูกปลายเก็บไป ยิงครับ เตะเลยครับ ยิง กดสัญลักษณ์เอาไว้ แล้วก็กดมาเป็นบัฟเหมือนเดิมอ่ะถ้าเท้าหายครับ เฮ้ยกดทันไหมโอ้ไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน <laughs> เนี่ยมันต้องคอยดูตลอดนะครับอู้แต่ damage 80,000 สวยนะ เพราะว่า damage มันลดเลขไปขั้นหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไทยครับเซิร์ฟเวอร์ไทยมัน patch ยังไม่ตาม ของรอบนี้ เนี่ยต้องคอยดูต้องคอยกด skill ตัวอื่นไม่ต้องไปกด skill ก็ได้ครับสังเกตแค่ถังเฉินต้องคอยกด skill มันไว้ โอ้โหยิง3นัดติดเลย3นัดรวดครับ อันนี้ถือว่าจานพลาดไปเยอะนะ ตรงที่ช่วงโมเนี่ยไม่ได้กากบาทใต้เท้าเขาเลย เกือบขึ้นแสนได้อยู่แล้วนะ อาจจะได้นะเนี่ย ทันไหม ไม่ทัน ได้มาทั้งหมด เลขหน่วยจานอ่านไม่ออกอะแต่พูดได้คำเดียวว่าเยอะ เยอะกว่าที่จานทำได้ มหาศาลมากๆ เยอะแบบมากๆเลยอ่ะ จานกวนน้องๆจะดูหน่วงๆอ่ะ มันเป็นเพราะว่าในด่านแดงอ่ะ ลดค่าลงมาหน่อย ถ้าจะมารอตีต้องรอตีสีแดงอีกรอบนึงอ่ะ แต่ถือว่า damage ทำได้เยอะนะ เยอะแบบสวยเลยอ่ะ นี่แหละที่จานอยากจะทำให้ได้ <laughs> แต่มันองค์ประกอบปัจจัยเยอะมาก โห คนนี้ทำไป 30,000 กว่า ก็ 300,000 กว่าเลยนี่หว่า เรามาดูกันครับ ระยะเวลาสั้นๆ เราสามารถทำ damage ได้ดีแค่ไหนครับ นี่ครับ ปาดไป เสร็จแล้วก็เปลี่ยนครับ ยิงครับ เห็นไหม คุณต้องคอยกดตลอดเวลานะครับ คุณทิ้งจอไม่ได้ เล่นถังเฉินอะต้องคอยดู คอยเปลี่ยนไอเนี่ย เปลี่ยนไอ stack อะเอ้ย buff ใครวะนะ ไม่ได้ buff ถังเฉินนี่หว่า buff เจียงจู สวยงาม เผลอแป๊บเดียวหัวอู่นี่ แอบไปบอกรักเจียงจูซะงั้น เนี่ย combo มันก็จะประมาณนี้ครับ นะ combo มันก็จะประมาณนี้เลย ทีมคนที่หนึ่งเขาก็ใช้ถังซานอาวุธลับเหมือนกัน เห็นไหมแต่เขาใช้เป็นหูในหน้า หวยหน้าดีกว่านะครับ เอาจริงๆ ถ้า buff stack จริงๆอ่ะ หวยหน้าเนี่ยดีกว่าหัวอู่อีก เพราะว่ามันนับความเสียหายเนี่ยก็ 70% 80% 90% แล้วใช่ไหม รวมกับ buff stack อีก 30% เยอะกว่าเลย เยอะกว่ามากๆนะครับ เยอะกว่าหัวอู่อีก เว้นแต่เสียว่าหัวอู่มีกายแท้ แต่คนเขาก็ยังเลือกใช้หูเนน่ากันมากกว่านะครับ ก็จบที่3อ๋อได้ภายนอกมาอันหนึ่ง ไม่ตายเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจาก ขอดูอันดับก่อนว่าณตอนนี้เนี่ยเขาเล่นอะไรกันอยู่บ้างนะครับ มันก็จะน่าเป็นทีมประมาณนี้แหละ ไม่ได้ทิ้งห่างจากเราเยอะ ที่หนึ่งเนี่ย จะเล่นแบบนี้เลยเห็นไหม เขาเลือกใช้หัวในหน้ากันมากกว่า แต่บังเอิญนะครับ พอดี ID เนี้ยน้องเขาเอาหวยหน้าผูกกับปอไซซี มันก็เลยไม่สามารถแยกได้ แต่ถ้าจะเล่นเนี่ย ค่อยมาเปลี่ยนพลิกทีหลัง เพราะว่าเขาคนเลือกเล่นหวยหน้ามากกว่าเห็นไหม หวยในหน้า หวยในหน้า หวยหน้า มีแต่หวยหน้าทั้งนั้นเลย งั้นเรามาปรับเปลี่ยนครับ เอาถังยี่หัว นี่ ถังยี่หัวแทนเจี้ยงจูผูกกันอยู่นะครับ เสียดายนะ ถ้าให้ full option จริงๆเนี่ย ควรเปลี่ยนหัวในหน้าจริงๆ แต่ว่ามันผูกกับหัวอูอยู่ มันไม่ใช่ ID จานเองนะครับ จานจะไม่ ล่วงล้ำไปทำอะไร ID คนอื่น เดี๋ยวดูได้แหวนแสนปีเหลือ คนอื่นอีกไหม พอดี อยากให้ท่านอาเล่นเต็มประสิทธิภาพ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรจำมาได้ ท่านอานะครับ เราจะเล่นเป็น 1 1 2 2 1 แต่ว่าเราแหวนเราไม่พอ เราก็เป็น 1 2 1 1 ก็ได้ นะแหวนเราไม่พอ คนเลือกมาเล่นสายบัฟนี้กันเยอะนะครับ โอเค แล้วก็เลือกเป็นบัฟฮิวเลือด ทำให้ตัวเองอึดขึ้น โอเค ที่เหลือก็สวย เราไปตีสายปีกมันอาจจะวัด damage ได้ไม่เหมือนสายค้อนนะ เลือดน้อยกว่าม่อนอยู่นานกว่านะครับ คือม่อนมันอยู่ตลอดอะอยู่กับเราแบบ ตลอดยาวๆ แล้วเราไม่มีเจี้ยงจูคอยฮิวเลือด สายปีกอาจจะเป็นเรื่องที่ยาก จารย์ว่าเจี้ยงจูอาจจะดู แบบเหมาะเหม็งซะมากกว่า combo ก็ไม่น่าจะแตกต่างจากเดิมนะครับ ไม่น่าจะแตกต่างจากเดิม อาจจะต้อง ถ้าไม่ใช่หูในหน้า ถ้าเป็นหูในหน้าเราสามารถ stack ได้ทุกคนใช่ไหม แต่ถ้าเราเล่นตัวเนี้ยมันไม่ได้นะครับ เราต้องใส่เสียเย่ตัวเดียว กดอาวุธครับ แล้วก็ปิ้งใส่เสียเย่ไป บุ๊บปั๊บมา <coughs> อย่างที่เห็นครับสายปีกกับสายค้อน ทั้งเลือดทั้งอะไรมันต่างกัน อุ้ยแต่ที่หนึ่งเขาก็ตีดีอยู่นะ ตีบับครับ ระเบิดไป ยิงครับ โอ้โห ดอกแรกเรา พุ่งทะยานครับ ดอกสอง ไม่แน่ใจว่า ดีกว่าแค่ไหน แต่ก็เฮ้ยถือว่าใช้ได้ เตะไปเลยครับ ที่เอามาเล่นให้ดูเนี่ย ก็จะให้ดู combo กับทีม line up ที่เราอยากจะเลือกปั้นเลือกอะไรนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับว่าเราเนี่ยเอ้ยควรปั้นหรือควรหาอะไรดีตัวไหนดีอะไรดีเดี๋ยวเอ้ยจะได้เอามาเล่นได้ยาวๆนะครับ แต่ตอนนี้น้องเซียงเซียงเรากำลังจะแตก เราไม่มีเตียวฮิวเลือดอะเราไม่มีเจี้ยงจูนะครับ ถ้าเล่นหวยหน้าเนี่ยมันจะสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามติด Chaos ได้ตลอด เราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่อง แบบ หลุดมาตีเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำ damage ไปเรื่อยครับ ถ้าไม่ติดว่าเราตายดูเลือดเราแต่ละคนดิ อาถังซานไม่ได้เป็นสายฮิวเลือดอ่ะ อ๋อ มันจะใช้เกจตัวเองแทนเลือดครับ มันก็เลย กินเลือดเผาเลือดเรา รอบนี้น่าจะทำ damage ได้ไม่เยอะแหละ เพราะว่าติดตรงที่ เสียเลือดเยอะ แล้วฝั่งตรงข้ามมันเป็น สายที่ทำ damage เราได้ตลอด แต่ท่านอา buff ดีนะ buff เป็น stack อยู่กันได้แบบ ยาวๆเลยอะ ยิงครับ จริงเราทำ damage ดีนะ อย่างที่บอกถ้าไม่ติดว่าเราแตกไปแล้วหนึ่ง เหตุผลที่แตกครับไม่ยาก พอดี ไม่มีตัวช่วยฮิวเลือดนะครับ ถังยี่หัวเขาเล่นแหวน ประมาณที่จานเล่นมั้ง หรือว่าเล่นเป็นแหวนฮิวเลือดไปวะ แหวนฮิวเลือดน่าจะเหมาะกว่าถ้าเล่นสายปีกอะ แต่ถ้าเล่นสายค้อนอะแหวนเนี้ย ใช้ได้ แหวนที่จานใช้อยู่เนี่ยใช้ได้ อ่ะ เหลือ2คนแล้วครับ 2สีพี่น้องครับ เป็นไงครับ โอ้จะปัก โอเค damage ก็ออกมาได้ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเราแตก แต่ถ้าเล่นเจี้ยงจูจานว่าด่านอย่างเมื่อกี้ เหมาะกว่า หรือจะไปเล่นตีพวกสาย support หรือว่าสายควบคุมมันง่ายกว่าตีสายปีกจะว่าสายปีกเป็นสายที่ตียากที่สุดในบรรดาทุกสายแล้วนะ ของวันแดงนะ ของวันแดงแบบเนี้ย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับถังเฉินก็เอามาลองจัด combo ทีมให้ดูกันแบบคร่าวๆนะครับ มันใช้ปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเยอะมากๆ คือเยอะเลย ทั้งตัว sup ตัว buff อะไรต่างๆ ถ้าอยากให้มันถึงเครื่องนะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ อยากให้ถึงเครื่องทุกคนทำได้หมดครับ ถ้าทุกคนพอมีงบ นะ เห็นไหม หรือจะเป็นแหวนแสงเทพนะครับ 1 2 2 2 แบบนี้ก็เล่นได้ แต่ของต้องตันและดีกว่าณตอนนี้ นะครับ หวยหน้าก็ เป็นตัวที่ ยืนยงคงกระพันได้ใช้ 1 2 2 1 เห็นไหม 1 2 2 1 ครับ สาย buff คีแรงขึ้น 2 1 2 1 อันนี้จะเป็น ยกระดับขึ้นมาแล้วนะครับ ยกระดับสายขึ้นมาแล้ว โดยที่จะไม่ใช้ อาวุธลับ เห็นไหมว่าเขาไม่ใช้อาวุธลับ สูตรขาว ถังเฉิน ไม่มีอาวุธลับ ถ้าจะเล่นสายเนี่ยไอ้ที่จารย์ว่ามาเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คุณจะต้องเล่น โดยที่ไม่มีอาวุธลับ ดังนั้นตัว buff อะไรต่างๆจะต้อง แน่น full แน่นเลย กว่าถึงจุดนั้นได้ก็ บอกเลยว่า ยากลำบากครับ แต่ดูจาก damage ก็ทิ้งห่างกันพอสมควรนะ ของเขาดีนะครับ ใครที่จะกังวลว่าปั้นถังอาวุธลับแล้วไม่ได้ใช้นานๆ เพราะว่ามีถังเฉินอะไรเงี้ย ไม่ต้องคิดเยอะครับ มันยังได้ใช้อยู่ได้ตลอดเลย เพราะว่า น้อยมากอ่ะ คือมัน สัก 10% ได้ที่จะมาถึงจุดนี้โดยที่ของมันแน่นจริงๆอ่ะ get เนาะ ยังไงถ้าจะเถียงกันว่าถังเฉินกับปอไซซีควรเปิดหาตัวไหน จารย์บอกเลยว่า ควรมีทั้งคู่ คือขาดตัวใดตัวหนึ่งไปมันดูไม่สุดนะครับ คือถังเฉินที่ไม่มีป่อเนี่ย ในเวลาตีกระดูกตีกิจกรรมอ่ะ มันไม่ถึงเครื่องจริงๆอะครับ เหมือนคุณกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่มี เครื่องปรุงรสอะ แบบมันก็ดูเหมือนอร่อยนะ แต่มันเหมือนยังขาดอะไรไปอะขอแค่ได้เติมอะ นี่แหละ ความรู้สึกประมาณนี้เลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเจ้าของ ID อีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่อุตส่าห์ให้ดี ID นะครับ ดีๆแบบนี้เนี่ยมารีวิวให้น้องๆในช่องได้ดูกันเป็นแนวทางตัวที่จะเลือกปั้น ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ขอสรุปเลยนะครับ ถ้าหากจะเล่นถังเฉินเนี่ยถังซานอาวุธลับนะครับ สมมติ2ตัวนี้เนี่ยยังได้ใช้ด้วยกันอยู่นะ ถังยี่หัวเนี่ยยังไม่ได้เป็นตัวที่เอามาก็ได้ อันนี้ขอเก็บเอาไว้สำหรับเป็นทีมแบบไม่มีถังอาวุธลับ นะครับ บอไซซี ต้องมีนะครับเซียงเซียงต้องมีนะครับ สูตรขาวอันนี้ต้องเอาแยกกับถังเฉินเพราะว่าต้องลงทัศนียภาพเพิ่มความเสียหายหลักบอกเลยว่าเป็นหลักแสนนะครับมันเยอะมากต้องปั้นแยกต้องเอาลงคู่กัน เจียงจูเป็นตัวที่ใช้ได้สุดๆเลยตัว R ที่โคตรมีประโยชน์กว่า SSR หลายๆตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นน้องหูเลนหน้านะครับตัวนี้บอกได้เลยว่า debuff damage ของน้องเนี่ย จำเป็นต่อทีมมากๆได้ใช้กันแบบยาวๆรวมถึงทีมที่ ไม่มีถังซานอาวุธลับ ตัวนี้ก็ยังจะได้ใช้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ ก็หวังคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็น ความสนุกคอนเทนต์ entertainment ให้กับใครหลายๆคนได้นะ Good luck have fun นะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์ติดตาม Subscribe อะไรกันมาตลอดนะครับหวังว่าทุกคนจะ อยู่แบบนี้กันไปนานๆนะครับไม่ว่าเกมไหนก็ตาม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ